ผมจิมมี่ จริงๆผมอายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
ร้อยปีเลยเหรอ
เพราะผมก็เป็นวิญญาณ พวกเขาคือคนที่สูญหาย ตายไปโดยที่ยังหาร่างไม่เจอพวกเขามารออยู่ที่นี่เพื่อที่จะรอเวลา ให้ใครสักคนหาพวกเขาเจอ ถึงตอนนั้นแหละครับพวกเขาถึงจะได้ไปเกิดใหม่ ผมว่าเราออกจากนี่ก่อนดีกว่าครับความคับแค้นสิ้นหวังมากขนาดถึงที่ว่ามันเปลี่ยนดวงวิญญาณดวงนั้นไปโดยสิ้นเชิงเลย คุณต้องตามหาร่างของเธอให้เจอก่อนที่เธอจะกลายเป็นวิญญาณร้ายเต็มตัว จริงๆแล้วผมไม่เชื่อว่าจะมีใครหายไปจากโลกนี้เฉยๆได้ ทุกคนจะทิ้งร่องรอยของตัวเองไว้เสมอ ไม่ว่าจะกับคนที่คุณรัก หรือคิดถึงอยู่